ICQ ผับ นะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินทรัพย์หนี้สินทุนมานะครับแต่ว่าคำสั่งเนี่ยให้หามูลค่าของเงินฝากธนาคารซึ่งเราก็รู้ว่าเงินฝากธนาคารนั้นคือรายการหนึ่งในกลุ่มของสินทรัพย์นะครับดังนั้นคำถามตัวนี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่เรายังไม่รู้ตัวเลข ดังนั้นในกลุ่มของสินทรัพย์นะครับเรายังไม่ทำนะครับเรานะครับจะทำในกลุ่มของ หนี้สินและทุนก่อนนะครับส่วนในกลุ่มของสินทรัพย์นั้นเรายังไม่ทำเหตุผลก็เพราะว่ารายการเงินฝากธนาคารนั้นเนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทราบมูลค่าของหนี้สินและทุนแล้วเราก็สามารถหามูลค่าของสินทรัพย์ได้และเมื่อเราทราบมูลค่าของสินทรัพย์เราก็จะทราบว่าเงินฝากธนาคารที่โจทย์ถามนั้นเป็นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นผมจะเขียนมูลค่าของหนี้สินและทุนที่เราทราบแน่ๆกันก่อนนะครับ หนี้สินในโจทย์บอกมาเพียงรายการเดียวนะครับก็คือเจ้าหนี้บริษัทสหพัฒน์นะครับ 58,000 ส่วนบัญชีทุนนะครับ ที่เราทราบแน่ๆเท่ากับ 2,500,000 เราก็นำ หนี้สินมาบวกทุนนะครับก็คือบัญชีสินทรัพย์นั่นเองนะครับ รวมกันก็คือ 2,558,000 นะครับ เราได้มูลค่าของสินทรัพย์แล้ว คราวนี้เราก็จะนำมูลค่าของสินทรัพย์รวมนะครับไปเขียนสมการเพื่อหาเงินฝากธนาคารตามที่โจทย์ถามมานะครับ ผมก็จะตั้ง สมการนะครับโดยตั้งที่ ยอดรวมของสินทรัพย์นะครับ 2,558,000 นะครับ ตัวนี้คือยอดรวมสินทรัพย์ ต่อไปเราก็ นำข้อมูลของสินทรัพย์ที่โจทย์ให้มานะครับทั้งตัวเลขที่รู้และตัวเลขที่ไม่รู้นะครับมาใส่ในฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือ เงินสดนะครับ 78,000 ตัวต่อไปนะครับ รถยนต์ 457,520 เครื่องเสียง 555,635 9อุปกรณ์ในครัว 92,330 สุรา 120,000 โต๊ะและเก้าอี้ 143,400 และ เงินฝากธนาคารที่เรายังไม่ทราบนะครับเราก็ใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้ คราวนี้เราก็ย้ายข้างสมการนะครับให้เครื่องหมายคำถามอยู่ฝั่งเดิมก็คือฝั่งซ้ายมือ ต่อไปนะครับเราก็เขียนตัวเลขยอดรวมของสินทรัพย์นะครับให้อยู่ฝั่งเดิม ให้ตัวเลขมันมาอยู่รวมกันนะครับโดยให้เครื่องหมายคำถามเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวนะครับไม่มีตัวเลขมาเกี่ยวข้อง คราวนี้เราก็มาดูตัวเลขที่เราจะย้ายข้างนะครับก็คือฝั่งซ้ายมือเนี่ย เราก็รวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ 78,000 นะครับจนถึง 143,400 เนี่ยนะครับ รวมกันนะครับจะได้เป็นตัวเงินนะครับเท่ากับ 1,446,889 เป็นเครื่องหมายติดบวกนะครับทั้งหมดติดบวกเอาไว้นะครับ เมื่อเรานำมาย้ายฝั่ง นะครับมันก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากบวกก็กลายเป็นลบนะครับ ผมก็เลยใส่เครื่องหมายลบ ด้วยยอดนะครับ 1,446,889 แล้วเราก็จะได้คำตอบนะครับเครื่องหมายคำถามที่เราตั้งเอาไว้ก็คือ เงินฝากธนาคารนะครับ จะได้เท่ากับ 1,111,111 บาทนะครับ คำสั่งถามว่าเงินฝากธนาคารเท่ากับเท่าไหร่นี่ก็คือคำตอบนะครับ